นิทานเรื่องเจ้าหญิงสโนไวท์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปราสาท และมีพระราชาอยู่พระราชาซึ่ง รอกำลังประสูติธิดาชื่อเจ้าหญิงสโนไวท์และพระมารดาของเธอก็ได้เสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็ก และพระบิดาของเธอก็ได้หาแม่เลี้ยงมาเลี้ยงสโนไวท์ตั้งแต่เด็ก และแม่เลี้ยงของเธอก็คือแม่มดใจร้าย แล้วแม่มดก็ถามกับกระจกว่ากระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษก็ตอบว่า ก็ท่านนั่นแหละที่งามเลิศในปฐพีแล้ว นางแม่มดก็ดีใจ จนหลายปีต่อมา แม่มดก็ถามกับกระจกวิเศษอีกครั้งหนึ่งว่า กระจกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษก็ตอบว่าท่านนั่นแหละงาม แต่ที่สุดในปฐพีก็คือสโนไวท์และแม่มดก็โกรธกริ้วนางสโนไวท์มาก แล้วก็ให้นายพรานเข้ามาหา ก็บอกกับนายพรานว่า นายพรานจงพาสโนไวท์เข้าไปอยู่ในป่าทึบ ไปให้ไกลไกลจากปราสาท แล้วก็ฆ่าสโนไวท์แล้วก็เอาหัวใจสโนไวท์เนี่ยมาให้ข้า แล้วนายพรานเนี่ยก็พาสโนไวท์เข้าไปอยู่ในป่า แต่นายพราน ไว้นายพรานบอกให้สโนไวท์วิ่งหนีไป แล้วสโนไวท์ก็วิ่ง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 จนหกล้มแล้วก็ไปเจอบ้านคนแคระ แล้วสโนไวท์เนี่ยก็หลับอยู่ตรงที่บ้านคนแคระแล้วตื่นเช้ามาคนแคระก็มาเจอสโนไวท์ แล้วคนแคระเนี่ยก็ตกใจที่สโนไวท์มานอนบ้านของตน ตนก็ถามสโนไวท์ว่าเป็นใครมาจากไหน สโนไวท์ก็เล่าเรื่องทั้งหมดว่าตัวเองกำลังจะถูกฆ่า แล้วพวกคนแคระทั้งเจ็ดก็สงสารสโนไวท์เลยให้สโนไวท์เนี่ยนอนอยู่ด้วย แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง แม่มดใจร้ายก็ถาม กับกระจกวิเศษอีกครั้งหนึ่งว่า กระจกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษก็ตอบว่าสโนไวท์และแม่มดก็โกรธกริ้วนายพรานมากที่ไม่ทำตามคำสั่งของตน จึงพานายพรานไปฆ่าทิ้ง แล้วก็ตัวเองก็ปลอมตัวเป็น ยายแก่ขายผลไม้ ยายแก่ก็เข้ามาหาสโนไวท์ แล้วก็บอกกับสโนไวท์ว่าซื้อผลไม้สักลูกเถอะสงสารยายยายไม่มีเงิน สโนไวท์ก็เลยซื้อแอปเปิลลูกหนึ่ง แล้วก็สโนไวท์ก็กิน สโนไวท์ก็ หมดสติล้มลงไป
แล้ว
แล้วแม่มดก็หัวเราะแล้วก็เดินจากไป ระหว่างนั้นเจ้าชายซึ่งกำลังหาสโนไวท์อยู่ ก็รู้จากชาวบ้านต่างๆนานาว่าสโนไวท์น่ะอยู่ที่ไหนและเป็นอย่างไร ระหว่างทางเจ้าชายเดินทางมาเจอหอยทากยักษ์ซึ่งเป็นอุปสรรคขวางทางเจ้าชายก็เลยต่อสู้กับหอยทากยักษ์จนหอยทากยักษ์ล้มตาย
ไปเอาไปเอาไปไป
แล้วเจ้าชายก็มาหาสโนไวท์ แล้วเจ้าชายก็ได้จุมพิตสโนไวท์จนทำให้สโนไวท์ฟื้นขึ้นมา แล้วทั้งสองคนก็กำลังจะกลับไปแต่งงานที่พระราชวัง
ไปซอยท้ายรอบ
ระหว่างทางนั้นแม่มดก็ได้รู้ว่าเจ้าชายกับสโนไวท์ก็จะอภิเษกกัน แล้วแม่มดก็โกรธแค้น
ฉันจะฆ่าพวกแก
ระหว่างทาง ระหว่างทางนั้น แม่มดก็เจอกับคนแคระทั้งเจ็ดซึ่งแย่งคทามาได้เลยสาปให้แม่มดกลายเป็นหิน
จ๋า
และ เจ้า